ให้กับตัวเราและครอบครัวของเรา
องค์พญานาค ใหญ่ที่สุดในโลกวัดถ้ำแจง
นะเสร็จแล้วหลังจากนั้นท่านใดจะเดินตรงตัวรอบองค์ปู่หรือว่าเดินรอบใต้ท้ององค์ปู่นะก็เชิญตามอัธยาศัยได้เลยนะครับ
เพชรบุรี ให้คน ลอดได้ เป็นพญานาค นี่ลอดช่องที่หนึ่ง มีคาถามีตู้บริจาคนะครับ ช่องที่สองช่องที่สาม ลอดข้างบน นี่ที่ให้ถ่ายรูปให้ลอดด้วย ให้คนมาอธิษฐานผูก วัดถ้ำแจงเพชรบุรี แลนด์มาร์คแห่งใหม่นะช่างปื๊ดปูนปั้นที่ ปั้นพญานาคที่ร้อยเอ็ดที่อ่างธวัชชัย นี่ก็เป็นที่ให้ผูก ผ้าผูกด้ายแดงเล็กบายสี คนมาชูบูชาทำบุญผู้รับบริจาค อันนี้ก็ผ้าแดงรอบรั้วราว แต่ก็น่าจะผูกเป็นไกด์ก่อนนะเพราะว่า
ครับ นะก็อย่าลืมนะพี่นะสำหรับท่านที่สักการะขอพรองค์ปู่เสร็จแล้วนะครับก่อนจะไปใกล้จะกลับ
ข้างล่างไม่มีชื่อ
นะก็อย่า